ท่องราตรี เมืองญาจาง ประเทศเวียดนาม
Remember, mate.
นะ Yeah. โอเค Go hotel ใช่ไหม ที่ประเทศเวียดนามนะคะ ก็จะบีบแตรกันปีนปานปีนปานตลอดเวลานะคะ ซึ่งต่างจากบ้านเราเนาะ